ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆวันนี้พี่แป้งจะมาสอนน้องรับนี่เลยกับกระเป๋าน้องหมี พี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันคุ้นหน้าคุ้นตาไม่รู้ว่ามาจากเกมอะไรหรือหนังเรื่องอะไรหรือการ์ตูนเรื่องอะไรนะคะ ใครที่รู้คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยเขาแจกแค่ 777 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน และเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่า map แบบนี้เนี่ยเราจะต้องยืน AFK เพื่อทำการได้ point ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ของชิ้นนี้เราไม่ได้ใช้ point แล้วค่ะน้องๆจะเห็นว่าหากไม่มีคนขยับ 30 นาทีนะคะ ใน map แบบนี้น้องๆจะได้ point โบนัสไปเลยค่ะ 20,000 point และได้อีก 1 win ซึ่งของชิ้นนี้น้องๆจะต้องใช้ win ทั้งหมด 111 win เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่แป้งให้น้องๆนะคะ มายืนไว้นะคะไม่รู้ว่าใครจะฟังพี่แป้งบ้างนะคะ เราสามารถเช็คได้ค่ะว่าเรามี win เท่าไหร่แล้ว อย่างตัวพี่พี่มีแค่ 6 win นะคะ และเขาต้องใช้ทั้งหมด 111 win ใครที่มี win เยอะๆ สามารถเอามาแลกได้นะคะ ของชิ้นนี้โคตร rare เลยบอกเลยว่าต้องมีแล้ว rare